สบายดี LT Vision กงสุลใหญ่หารือรองหัวหน้าการต่างประเทศแขวงคำม่วนส่งเสริมความร่วมมือ เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาครับ นายอธิปัตย์โรจนไพบูลย์กงสุลใหญ่และเจ้าหน้าที่สถานกงสุลณแขวงสะหวันนะเขต พบหารือกับท่านคำภูวงศ์หอมนะ รองหัวหน้าแผนกการต่างประเทศแขวงคำม่วน พร้อมด้วยผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเด็นต่างๆ เช่น การเตรียมการในการเปิดจุดผ่านแดนสำหรับการขนส่งสินค้า เพิ่มเติมระหว่างจังหวัดนครพนมกับแขวง โดยคำนึงถึงการบริหารจัดการที่เหมาะสม และการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงการเข้าร่วมโครงการเขตท่องเที่ยวสีเขียวของสปป.ลาวในระยะที่สอง ก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ มิถุนายนซึ่งแขวงอยู่ระหว่างการเตรียมการกำหนดเส้นทางการท่องเที่ยว และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใน ห้า เมืองได้แก่ เมืองท่าแขก เมืองหินบูน เมืองคูนคำ เมืองมหาไซ และเมืองนากาย และการเตรียมการของแขวงในการเป็นเจ้าภาพการประชุมคณะกรรมการความร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน หรือ จี บี ซี กับจังหวัดนครพนมอีกด้วยครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี